แลกกันแลกกัน อ่ะถ้ามีพูด
ก้าวไม่มี แล้วเมื่อกี้ก้าวพูดว่าอะไร
เขาบอกว่ามีแบบหนุ่มๆเด็กมาจีบไหมฉันก็บอกว่ามาเออมาจีบฉันไหมฉันบอกว่าไม่มีต้องถามพี่จีน่
จิบ
เออจากคนละ
า
ผมไม่เพราะก้าวชอบเล่าให้ฟังก็เลยจะรู้เรื่องก้าวไงอ่ะสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
เล่าว่าอะไรก้าวเล่า แป๊บนึงเล่าว่าอะไรมานี่ก่อน เล่าว่าอะไรเอามา
อ่ะสำรวมสำรวม
อ่ะสำรวม
คู่กันเลย
อ่ะมาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อน
สำรวม
ก็เล่าว่าสำรวมเราสำรวมก่อนไหม
พระจางหลบหน่อย
สำรวมกันไม่สำรวมกัน
ไม่ก้าวก็ชอบบอกว่าเออพี่จีนี่นะนี่ก็ถามว่าก้าวโสดมานานยัง ก้าวอย่าให้หลุดปีกี่ปีกี่ปีนะเดี๋ยวมันจะยาวอะไรอย่างเงี้ยก้าวบอกว่าเอออยู่คนเดียวมีความสุขนี่เห็นปะตอบดีปะล่ะ
อ่า อ่ะแล้วทำไมจีน่าไม่อยู่คนเดียวมั้งอ่ะ
หนูอยู่คนเดียวมาสามปีแล้วไง
พูดไปไม่กลัวไฟแตกหรอนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนเราก็ไม่ก้าวด้วยนะสัมภาษณ์ก้าวก่อนนะ
ก็นี่ไงจะถามก้าวเลยเพราะก้าวจะถามให้ไงว่าสรุปจีน่ามีแฟนยัง
เออ เออสสรุปมีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟน
คนคุยคนคุย
อ่ะมีแต่มีคนมาจีบเอ
คนมาจีบแล้วคนมาคุยนี่คนมาจีบแล้วคนมาคุยเรียกว่าแฟนไหมอ่ะ
อ ไม่ใช่สิเขายังไม่ได้ขอเลย
อ่ะแล้วทำไมถึงพาไปงานไอ้นี่ไง festival อ่ะ
อะไร จีน่าไม่ได้ไปนะ
ไป เอาเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
ไม่ได้ไปค่ะจีน่าไม่ได้ไป
อ่ะคนในคนใน story นั่นคือใช่ไหมคนนั้นอ่ะ
เก้า
คนที่คนที่ไปนั่งกินโอมากาเสะด้วยกันใช่ไหมคนนั้น
เออ ก็ไหนบอกว่าจะโสดไง
อ่าแต่ว่าก็ตอนนี้ยังโสดอยู่เพราะยังไม่มีแฟน
อ่ะแล้วคนคุยเรียกว่าแฟนหรือว่ายังรอพัฒนา
รอพัฒนาไง
เออทำไมถึงเปิดใจคุยอ่ะเพราะว่าก่อนหน้า
เออทำไมทำไม
อ๋อ
นี้คือ
เอองงเหมือนกันว่าทำไมถึงคุย
อ่ะแป๊บนึงทำไมถึงยอมรับอ่ะ
เออทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นคนนี้
อะไรนะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีทำไมยอมรับ
ในวงการเนาะ
นอกนอกนอก
อ่า
ไปไหน เอาให้จบทีเดียวม้วนนี้เลยเออทำไมทำไมทำไมอ่ะ
เออทำไมทำไมทำไมคนนี้ถึงเปิดใจ
แป๊บนึงนะขอด่าก้าวก่อนนะจ๊ะ
ไม่เรามีอะไรไหมของก้าวเขาไม่มีความลับหรือมี
ก็ฉันไม่มีประเด็นฉันก็ลากให้เธอมา
เออ
เออเออ
มาช่วยฉัน
เออเดี๋ยวรับจบเอง
อ่ะทำไมถึงเปิดใจคุยเพราะปกติคือเรายืนยันโสดมาโดยตลอด
เออก็งงเหมือนกัน ก้าวมึงอยู่อย่างนี้จะไปไหนก็งง ก็งงงก็ดีค่ะ
ช่วยโฟกัสที่คำถามก่อนได้ไหมก่อนที่
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่คำถามอะไรนะคะคำถาม
ถามว่าทำไมถึงเปิดใจคุยแล้วนะที่ยืนยันว่าเราโสดมาตลอด
เออเราเพิ่งรู้ว่าการโดนดูแลดีๆมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อาทิเช่นอาทิเช่นดูแลยังไง
เขาคีปเรายังไงบ้าง
ไม่เขาหมายถึงว่าเขาใส่ใจแบบว่า แบบรวมๆของเราเพราะเราเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นไงหมายถึงว่า เราอะทำเราทำงานอย่างเดียวนู่นนี่นั่นอย่างเดียวโดยที่แบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงแบบ พูดเร็วทำเร็วคิดเร็วอะนึกออกปะแต่ว่าเขาก็จะเหมือนแบบว่า เออ
อะไรดูแลอะไรที่มันรู้สึกว่าซื้อใจว่าเราไม่เคยได้รับมาก่อนหน้านี้
เออ
เดี๋ยวรอไว้เป็นแฟนนะมาพูดได้ไหม
หมายถึงนะวันนี้ที่รู้จักกันยังไม่ได้พูดว่าเป็นแฟนเลย
อ๋อ อะไรที่ซื้อใจ
อะไรที่รู้สึกแบบว่าทัชใจที่รู้สึกว่าคุยต่อดีกว่า
แป๊บนึงนะถ้ามึงไม่พูดเดี๋ยวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แป๊บนึง แป๊บนึงถ้าเธอไม่พูดอย่าให้ก้าวพูดนะ
โอเคเดี๋ยวกูพูดเอง ก็เออหนูว่า รวมๆแล้วมีเสน่ห์อะไรอะ เออโดยรวมอะก็อย่างที่บอกอะหนูอะคือจริงๆอะหนูอะ เหมือน ก็ใช้ชีวิตมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนมันมีคนนึงที่แบบว่าเออเออเออใส่ใจเราในอะไรอ่ะหนูจะพูดอะไรดีอะไรอ่ะหนูจะพูดอะไรดีเนี่ย เออประมาณนั้น
เอ้ยไม่เคยเธอเห็นเธอเขินขนาดนี้เลย
เออพูดไม่ถูกแล้วนี่
เอาเป็นว่าเปิดตัวตอนไหนก็ยืมก่อนนะคะ
เดี๋ยวโทรบอกคนแรก
แต่เราก็พาไปเปิดตัวกับเพื่อนแล้วเนาะในงานสงกรานต์เอแคร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นหรอเธอเห็นหรอ
ตีตีหน่อยค่ะ
อ่ะมองกลางค่ะมองกลาง
อะไรนะ สี่ปี
ซึ่งเรา เออ
เออ
เอาจริงเขาชอบเราคลิปไหน
ยิ้มหน่อย
หนูว่า
ไอ้คลิปเดินสยามมันสวยมาก
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
สวย
เออหนูก็ไม่รู้ไม่รู้มันไม่ ไม่รู้ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
แต่เขาไดเรกมาหาเราเนาะ
มองกลางค่ะมองกลางมันจริงไหมมันจริงไหม
จริงเรื่อง
ไดเรก
ไม่
เออ
จะพูดไงดีวะ
อ่ะไม่งั้นถามเลยว่าทำไมวันนี้จีน่าดูเปลี่ยนไปดูแบบ
ยืนเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนอะ
เออดู
ชุ่มฉ่ำดูแบบว่า
เออดูสดใสดูสดใส
หวานดูหวาน
ไหนบอกอยู่เป็นเพื่อน
มันปัดแก้มเพิ่มอ่ะ
เออ
อ๋อก็ อ่ะก็ก็ ก็ก็ ก็ ก็ต้องตอบว่าอะไรอ่ะมึง
ไม่รู้
ก็มันดีขึ้นไงหมายถึงว่าเอ่อพอมีเขาแล้วชีวิตมันดีขึ้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามใน part ของจีน่าเองเรา สแกนคนคุยคนนี้ยังไงบ้างที่รู้สึกแบบว่าเขาโอเคเขา
เออ ซ้ายถึงก้าวพาไปเปิดตัวเลย
หนูว่าเขาแค่ นี่ก็เปิดตัวไม่อยู่ หนูว่าหนูว่าหนูไม่ได้ต้องการคนที่แบบว่าโอ้โหดี ขนาดนั้นแต่แบบว่าต้องการคนที่มันถูกจุดเราอะหมายถึงว่าโอเคเราขาดตรงนี้เขาเติมเต็มตรงนี้แค่นี้หนูว่าชีวิตมันครบร้อยแล้ว
อ่าเข้าใจ แล้วมันแก้ปมที่เราเคยเป็นได้ไหมอะ
เออ
ที่เรารู้สึกว่าอืม
เออ ได้ปมอะไรวะปมอะไรวะ
เออ เออ
เออ
สัญญาว่าถ้าเป็นแฟนแล้วจะมาบอก
เดี๋ยวมาบอกเลย
ได้
เดี๋ยวมายืนคู่เลย
เชียร์เก้าด้วย
อ่ะแล้วแฟนก้าวอ่ะ
เออเก้าละเออ
ของก้าวเนี่ยของก้าวเนี่ยอันนี้อาพูดตรงคนที่จะเข้ามา ต้องเป็นคนที่
เอออ่ะ
คนที่เข้าตอนนี้คนที่เข้ามามันเป็นคนแบบไหนตอนนี้ที่เข้ามาของก้าวอ่ะ
ไม่มีไม่มีนะไม่มีจริงนะ
เอาเออคนนี้เขา
สูงได้อีก
ไม่มี ไม่มี
เออ
ไม่มีจริ
ใช่
งๆถ้ามีนี่พูดแล้ว
อ่ะ
เออ
แต่ว่าก้าวก้าวไม่มี
เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากคนที่เข้ามาของก้าวอ่ะจะมาจีบก็คือคนอายุมากกว่าแต่นางจะเป็นสเปคของเด็กๆจีน่าคิดว่าตอนนี้ที่เข้ามาเป็นแบบไหน
เออ
ด้วย ด้วย
แป๊บนึงคุยต่อหน้าสื่อได้เลยใช่ไหม
เออใช่ก็งงๆอ่ะไม่รู้หนูไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเขาชอบอะไรแบบไหน แต่หนูว่าอะไรมาเออเป็นการสัมภาษณ์งงๆเหมือนกันนะ
เออ
อันนี้เรื่องมึงไม่พูดอ่ะ
อ่าเป็นว่าก็คือเชียร์
ฮะ
support น้อง support เก้า
ไม่มีไงฉันไม่รู้จะ
ใช่จริงๆแต่ว่าเชียร์คือหนูว่าเสียดายก้าวเพราะก้าวเป็นคนน่ารักมาก
อ่า
คือคือเขาอะตั้งปฏิฐานกับตัวเองไว้แล้วว่าเขาอะ อยู่แบบนี้เขา happy
อ่า
แต่หนูก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งอันนี้คุยกันจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ที่มาทดสอบชีวิต
เดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งที่เข้ามาทดสอบชีวิตสักคนหนึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เราอะ
เขว
เขว
แบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้
หรือว่าให้ก้าวทำคลิปแบบเราไหมจีน่าเพื่อจะ
เอางี้นะพยายามปั้นแล้ว
เออ
วันวันก้าวนั่งแต่อ่านบท
แล้วเราอ่ะ
เล่นทั่วไปหมดเดินกับพี่เจี๊ยบสองคนเล่นไปทุกทุกตรงตรงไหนเล่นได้เล่นหมดแม้กระทั่งช่างไฟ
ลูกรักพี่เจี๊ยบลูกรักพี่เจี๊ยบ
เออ เรื่องงานต้องมีแล้ว
โทรมาแล้ว
มาแล้วจริง
ว่า แม่ หนูขี้เกียจเล่น
เอา แรงว่ะ
ปฏิเสธไปแล้วจริงอันนี้เรื่องจริง
พี่เจี๊ยบไปขายพี่ป้อนบอกว่าถ้าให้เจี๊ยบเล่นต้องเอาจีน่าไปด้วยเขารักพี่จีน่ามาก
ก็เลยเดินไปบอกพี่ป้อนว่าหยุดก่อน หยุดก่อนหนูไม่ได้โตมากับละครไงก็เลยไม่ได้แบบว่าคืออย่างก้าวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขามากับละครใช่ป่ะหนูยังหาเวของละครไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่า
แต่เรื่องเรื่องนี้เขาเล่นเยอะดราม่าเยอะแล้วบทอารมณ์แบบเยอะมากต้องติดตาม
แต่เขาหาผู้ชายเจอนะเวน
เออ ก็ตอนนี้จับตาละครกับจับตาเรื่องความรัก
นี่
ในละครเนี่ยเราจะเปลี่ยนอุ้ยพูดไม่ได้ลืมเกือบแล้วกู
อ้าวพอมันจะเข้าเรื่องนั้นเออไม่ฝากละครแล้ว
เออกับ
อ่ะฝากละครสองคนค่ะ
ค่ะก็ฝากละครนะคะบนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะเรื่องนี้เราก็จะเห็นพี่จีน่าในบทบาทที่ค่อนข้างที่จะไม่เห็น
ไม่เคยเห็นละกันอันนี้พูดจริง
ไม่เคยเห็นแล้วเขาก็ได้แสดงแบบว่า เรียกว่าพลังการแสดงของพี่จีน่าละกันเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆต้องชมเขาก่อนเพราะว่าปกติอ่ะเขาไม่ได้เติบโตมากับแบบการแสดงอ่ะแล้วเขาทำได้ขนาดนี้คือเขาเก่งมากๆนะแล้วก็แบบ
อืมอืม อืมเก้า
เฮ้ยอารมณ์เขาแบบเล่นดีมากดราม่า
เก้าไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวมันมาอีก
อันนี้จริงๆเราก็ต้องช่วยกันเรา support กันเนาะเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อโอเคโอเค ใช่ แต่ขอพูดชมเก้าอย่างหนึ่งค่ะคืออันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริง
เอ้ ย
คือคือเราไม่ค่อยปกติไม่ค่อยได้เข้ากับแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก้าวอ่ะเป็นคนไม่ถือตัวแล้วเวลารับส่งอ่ะทั้งๆที่กล้องอ่ะไม่ได้รับตัวแล้วเวลารับส่งอ่ะทั้งๆที่กล้องอ่ะไม่ได้รับก้าวนะแต่ก้าวส่งแบบส่งแบบสุดมากๆแบบร้องไห้ก็คือร้องจริงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเออขอบคุณถ้าไม่มีก้าวอ่ะไอซีนพี่น้องก็คงแบบว่าไม่ได้แบบนั้น
เราต้องรักกันจริงๆไงพี่น้อง
เออแต่พอคัดปุ๊บนะร้อนร้อน
ร้อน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 
ร้อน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 
ร้อนร้อนร้อน
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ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 
ม่วนมากอินเสิร์ตก่อนค่ะไปไหน
ขอบคุณนะ